สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมานำเสนอเมนู บะหมี่น้ำแดงไข่โรยนะครับก็จะเป็นเมนูที่ผมไปกินอะไรมานี่แหละแล้วก็เอามาดัดแปลงเป็นเมนูนี้เลยนะครับก็จะให้ประกอบกับ ไอ้เจ้าเมนูยาใจคนจนนั่นเองเป็นสไตล์แบบว่า ใช้วัตถุดิบที่หาได้จากในบ้านนะที่มันเหลือๆที่มันมีอยู่แล้วแล้วก็ใช้ต้นทุนที่ถูกที่สุดนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะประหยัดหรือว่าอะไรก็ว่าไปเนาะเอาเป็นว่าเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่าไปดูส่วนผสมกันเลยดีกว่าครับบะหมี่น้ำแดงไข่โรยนะครับก็จะมีไข่ไก่นะครับที่ผมตีไว้แล้วเพื่อความง่ายนะครับ อันนี้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับถ้าเกิดอยู่2คนก็2ห่อไปเลยนะครับอันนี้จะเป็นเห็ดหอมแห้งครับที่มักจะเก็บได้แบบนานๆยาวๆไปนะครับมักจะมีเหลืออยู่ ในบ้านอะในแบบตู้เก็บของอะไรเงี้ยนะครับน่าจะต้องมีบ้างแต่ถ้าไม่มีเนี่ยจะใช้เป็นเห็ดสดหรือว่าไม่ต้องใช้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นหลักๆที่ต้องมีเลยก็คือพวกซอสปรุงรสนะฮะอันนี้เป็นซอสปรุงรสเลย อันนี้จะเป็น ซีอิ๊วขาวครับน้ำมันหอยนะครับน้ำตาลทราย ผงปรุงเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นซีอิ๊วดำครับแป้งมันนะฮะพอจะใช้ก็ละลายน้ำนิดนึงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นยอดคะน้าครับซึ่งที่จริงจะเปลี่ยนเป็นผักเขียวอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับอันดับแรกผมก็จะมีน้ำ2หม้อนะครับอันนี้เนี่ยเอาไว้ลวกนะฮะไม่ต้องเยอะมากก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราจะทิ้งน้ำให้หมดเลยนะครับอันนี้จะเป็นยอดคะน้าที่เราเตรียมไว้ตอนแรกนะครับล้างน้ำสักหน่อยนะฮะเพื่อความสะอาดเสร็จแล้วก็ปาบใส่ลงไปเลยนะครับในน้ำเนี้ยก็ใส่เกลือสักนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้มันร้อนจัดแล้วก็ลวกมาเคี้ยวสวยงามดีครับ เอาแค่พอให้มัน สุกนะฮะ นี่เดี๋ยวรอให้มันใสสักนิดนึงนะครับส่วนไอ้เจ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยผมจะใส่ไปข้างๆเลย นะลงไปลวกด้วยกันเลยข้างๆ เจ้าคะน้านี่ไม่ต้องนานครับ เอาแค่แบบให้มันใสๆ สักประมาณ1นาทีนะครับหรือ2นาทีก็ได้แล้วนะครับ ไม่ถึงด้วยถ้าก้านเล็กขนาดนี้เป็นยอดนี้นะครับก็1นาทีก็สุกละนะครับ โอเคงั้นผมจะเอาขึ้นเลยนะครับส่วนไอ้เจ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยรอแป๊บหนึ่งนะครับเจ้าคะน้านี่ก็นอกน้ำเย็นได้เลยนะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับเส้นผมก็เอาสุกแค่ประมาณนี้แหละครับคือแบบว่ายังงอๆอยู่นะฮะผมก็จะ เอา น้ำออกเลยนะฮะป้าบเทที่ซิงค์แล้วก็น็อกน้ำเย็นได้เลยครับ ระหว่างนี้นะครับ ก็มาทำตัวน้ำซุปกัน ส่วนเจ้านี้ก็คือเห็นไหมครับยอดคะน้าที่ผมลวกไว้เมื่อกี้นะฮะ ลงน้ำร้อนจัดนะครับใส่เกลือนิดนึงเสร็จแล้วพอสุกปั๊บ ลงน้ำเย็นเลยทันทีนะครับเอาให้เย็นเลยแล้วมันก็จะ สวยสดเขียวสดงดงามอย่างนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาทำน้ำซุปนะฮะ มันจะคล้ายๆกับพวกน้ำกระเพาะปลานะครับผมก็เลยจะเรียกมันว่าเป็นน้ำแดงนะฮะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย น้ำแดงจริงๆมันคงจะต้องมี พวก อะไรอะวัตถุดิบมากกว่านี้ขั้นตอนมากกว่านี้นะครับแต่ว่านี้เป็นแบบ สูตรแบบยาใจคนจนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะฟรีสไตล์ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเนาะ นะครับ ส่วนเจ้าเห็ดหอมเนี่ย ถ้าเกิดทางบ้าน นะครับ ใช้ น้ำมันด้วยก็ได้นะเนี่ยอย่างวันเนี้ย นี่เดี๋ยวผมใส่เห็ดลงไปก่อนเลย นะครับ ตัดโคนมันออกนะครับหรือว่าจะดึงออกก็ได้เหมือนกัน นะฮะ โอเค ส่วนน้ำเห็ดหอมเนี่ยมันก็ หอมดีนะอันนี้ผมทิ้งไปแล้วน้ำถึง2น้ำนะครับอันนี้เป็นน้ำที่3มันก็ยังจะสีเป็นอย่างนี้อยู่ความหอมมันก็ยังมีอยู่นะฮะผมก็จะเทลงไปด้วยเลย หอมดีนะครับ ระหว่างนี้ก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจะใส่พวก ซอสลงไปก่อนเลยแล้วกัน มีซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำตาลนะครับ ซีอิ๊วดำครับ ทีนี้เนี่ยไอ้เจ้า ผงนะฮะที่ได้มาจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยทางบ้านอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับทั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดใส่ก็ควรจะต้องลดพวกความเค็มของซีอิ๊ว น้ำมันหอยซอสปรุงรสต่างๆลงไปด้วยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมจะไม่ใส่ละกัน นะจ๊ะ ส่วนทางบ้านถ้าเกิดไม่มีซอสเยอะมากมายอะไรขนาดนี้เนี่ยอาจจะใช้เป็นผงอันนี้แทนก็ได้ก็ยิ่งง่ายเลยนะครับแต่อยากให้มีจิ๊กโฉ่วนะ อยากให้มีมันจะอร่อยแล้วกลิ่นมันจะหอมครับเข้ากับเมนูนี้มากๆเลยนะฮะ นี่แล้วสีก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเคี่ยวเข้าไปอีกนิดนึงให้เห็ดหอมเนี่ยนุ่มขึ้นมากกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ ครับมาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ปรุงรสอย่างดีแล้วส่วนในเจ้าเห็ดหอมนี่ก็นิ่มนะฮะ นิ่มกำลังดีเลยนะฮะ แล้วก็ ไอ้เจ้าผงปรุงรส บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยอาจจะไม่ใส่ตัวผงมันก็ได้ใส่พวกตัวน้ำมันมันนะฮะก็หอมดีเหมือนกัน ทีนี้น้ำซุปเนี่ยผมก็จะเอาเห็ดหอมออกนะครับเพื่อความง่ายในการทำไข่โรยนะฮะ น้ำก็ร้อนๆนะครับเปิดไฟอ่อนที่สุดไว้เลย แล้วก็คนครับ ส่วนไข่ที่เราตีไว้แล้วก็อยู่ในมือนะครับอันนี้ผมจะใส่ในคล้ายๆเหยือกนะครับเพื่อให้มันโรยเป็นเส้นง่ายๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นพวก เป็นกระมังหรือเป็นอะไรเงี้ยเส้นมันก็จะใหญ่ขึ้นนะก็อาจจะไม่สวย นี่น้ำก็เดือดปุดๆเบาๆนะผมก็จะค่อยๆลงไป อย่างนี้นะครับเราก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ นิดเดียวนะฮะให้เป็นเส้นเล็กยิ่งเล็กยิ่งสวยนะครับ นี่นะฮะ เป็นไง จาก ต้นทุนแค่ ไม่กี่บาทก็ดูดีได้นะครับเหมือนแบบว่า กระเพาะปลาอาหารฮ่องกงอะไรก็ว่าไปแหม เพียงเท่านี้เองนะครับเปิดไฟแรงขึ้นมาหน่อย ส่วนแป้งมันเมื่อกี้ เราก็เอาไป ผสมน้ำสักนิดนึงนะครับ นี่ ผสมน้ำสักแบบแค่ให้มันละลายเนี่ยครับคือแบบละลายประมาณนี้ก็พอเนาะความข้นก็เนี่ย ประมาณนี้เหมือนนมนะครับให้ข้นๆแค่แบบแค่นมแค่นั้นก็พอนะฮะ พอน้ำเดือดปุ๊บ นะอันนี้ไฟมันแรงมากมันลวกมือผมเบานิดนึงโอเค ผมก็จะคนเหมือนเดิมครับใส่แป้งมัน ลงไป แล้วก็คนต่อครับ ดูว่ามันจะข้นถึงแค่ไหนนะฮะคอยระวัง เนาะ เอาสักประมาณเหมือนพวก กระเพาะปลานั่นแหละโอเคเลยนะครับไม่ต้องเหนียวไปกว่านั้นนะฮะหรือว่าใสไปกว่านั้นก็คงจะไม่น่ารับประทานเท่าไหร่ นี่นะฮะ พอน้ำมันเดือดเนี่ยแป้งมันก็จะสุกความเหนียวมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับต้องคอยระวังด้วย มาใกล้แล้ว น่าจะหมดพอดี เรียบร้อยครับที่เหลือเนี่ยก็เพียงแค่ทุกอย่างมาประกอบเข้าด้วยกันเท่านั้นเอง ง่ายมากๆนะครับเมื่อกี้เห็ดหอมลงไปแล้ว ไอ้ผักอันนี้จะใส่ลงไปด้วยก็ได้แต่ผมว่า มันเดี๋ยวผมจะไปวางข้างบนจานดีกว่าเพื่อโชว์สีเขียวๆนะครับสวยงามด้วยเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาแต่งจานด้วยกันนะครับก็จะมีเส้นน้ำแล้วก็ผักกลับมาดูกันครับ ครับวิธีจัดจานก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชม นี่ผมก็จะ หนีบ บะหมี่นะครับแล้วก็ม้วนๆเขาซะหน่อย ให้ดูเหมือนเป็น ดูมีอะไรนะครับว่าง่ายๆก็คือดูมีอะไร บางทีอาจจะเยอะไปด้วยซ้ำ เดี๋ยวลองดูก่อนแล้วกันนะฮะ ป๊าบ นะให้มันนูนๆขึ้นมานิดนึงจะได้โชว์ทั้งเส้นแล้วก็โชว์ทั้งน้ำเขานะครับ ก็จะใส่ นี่สักนิดหนึ่ง เห็ดไว้ตรงไหนดีครับท่านผู้ชมผมว่าเอาไว้ ด้านหน้าหรือไม่ก็ข้างๆแล้วกันเนาะ นะฮะ ปึ๊บ สักชิ้นแล้วกัน นะครับ กินแบบไฮโซ 2-3 ชิ้นก็อิ่มแล้วนะฮะ แล้วก็ตามไปด้วยเส้นครับไม่ใช่ตามไปด้วยน้ำนะครับแล้วก็ไข่เส้นๆเนี่ยแหละ ไข่เจ้าไข่โรยนะครับ นี่ถ้ามีเนื้อปูด้วยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ใช้ได้เลยเนาะหรือไม่ก็แบบน่องไก่อะไรเงี้ยผมว่าเข้าท่าอยู่นะ ครับ เดี๋ยวนะไม่เห็นบะหมี่เลย โอเค ที่เหลือก็นะครับ ผักคะน้า ป้าบเข้าไปอีกหน่อย นะครับ เช็ดขอบจานอีกสักนิด สรุปว่าจานนี้ก็ใช้แค่ไม่กี่บาทนะครับ ซอสเนี่ยผมคิดว่า มันต้องมีเหลือติดอยู่ในบ้านอยู่แล้วแหละนะครับโดยเฉพาะ บ้านที่อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับเกิดวันหนึ่งเอ้ย ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหลือ ไม่มีกับอาหารแบบว่าสดไม่มีอาหารที่สุกแล้วอยู่ในตู้เย็นเลยนะครับตอนนี้เรามีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเห็ดหอมแห้งนะครับที่มันจะชอบ เหลืออยู่ที่บ้านเพราะมันเก็บไว้ได้นานนะฮะแล้วก็ผักอะไรก็ได้สีเขียวสักหน่อยไข่สัก1ฟองนะครับแป้งมันซอสเท่านั้นเองนะฮะก็จะได้ออกมาเป็นจานนี้แล้วนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับวันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ